เพื่อนครับผมลูกนี้ บอลมาแล้วเอามาลงยิงโอ้โห ติดโกครับผม
ใจเย็นๆครับ
เราคนไทยด้วยกัน มาที่ตะวัน ยิงโยนมาที่ อัปดินโยนมาที่ตะวันยิง เจ้าตาลก็โอ้โห เหนียว โอ้ มาที่อากิบลูกนี้ขึ้นว่ายส่งมาที่เจ้าแอร์ คืนเจ้ากิบมาที่ เอาเกะ แรงนะลูกนี้ โอ้โห เตะมาที่ เฮ้ยเข้าหลังลูกนี้ อะไรตะวันส่งมายิง โอ้โห อีกนิดเดียวครับ เจ้าเก่งของช้าง สังโคโคมองเพื่อนโยนข้างมาฝากนี้ เฮ้ย
เสียตายครับ
บอลข้างของเด็กสองดอง ใจเลย ไป สวยโอ้โห บอลครับ
เฮียวิลเลีย
เด็กสองดองครับ อ้าวหายแล้วโอ้โหบานเลย แล้วลูกนี้ตะวันส่งคืนหน้า ของเพื่อน คือตะวัน มอง
กี่โมงกี่โมง กี่โมงกี่โมง
มาที่ตะวัน
กี่โมง
มองส่งมาที่อัปดินโยก
โยกแรก
ยิง ตะวันยังติดนะครับผม มาที่เจ้ากิบเลี้ยงคืนมาส่ง ข้ามครับผมเจ้าสังคมต้องเคลียร์ไป มาที่
เด็กชายอับดุลเลาะห์
โอเด คือตะวัน
มาแวดอเลาะนักเรียนชั้นม .2 นะคะ
ขึ้น ลูก ขึ้น
เด็กชายอับดุลเลาะห์มาแวดอเลาะ
ไปก็ขึ้น มาที่อัป
นักเรียนชั้นม.2
ดินยิง
น้อง หน้าโรงเรียนนะคะอับดุลเลาะห์นักเรียนชั้นม .2 นะคะ
อาจารย์ก็คือ
นักเรียนรีบมาหน้าโรงเรียนนะคะ
เจ้าโยงเจ้าโยงทำไม
นักเรียนคะสำหรับ กิจกรรมการแข่งขันฟุตบอลนะคะ
เพื่อแล้ว เจ้าโย งเอ้ย
นักเรียนที่เป็นกองเชียร์และนักเรียน
เจ้าโยงมา
คนที่อยู่ในโรงเรียนนะคะ
ได้ที่เจ้ายงเบอร์ 10เจ้ายงเบอร์10บัง
นักเรียนต้องเก็บขยะ
ออกข้างไป
ทำให้เรียบร้อยนะคะ หลังเสร็จสิ้นกิจกรรมต้องไม่มีขยะนะคะ
มาที่เจ้าวัง เจ้าวังมองเพื่อน
โดยเฉพาะกองเชียร์ที่นั่งอยู่ตามซุ้มนะคะ
มาที่เอเดน บังเอเดนบังยิง
ต้องไม่มีขยะอยู่นะคะ
บอลยังไม่แรง
ที่ซุ้มที่พื้นสนาม
ปาดมองเพื่อน
หาก
เจ้าเกะวิ่งแล้วโยนข้ามมาลูกนี้
โรงเรียนไม่เรียบร้อยไม่สะอาดไม่เรียบร้อย
เซฟได้เปล่า
จะ งดการจัดกิจกรรมฟุตซอลนะคะ
เจ็บครับผมเจ็บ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 
เพราะฉะนั้นนักเรียนนั่งอยู่บนลานหน้าสนามแล้ว นักเรียนต้องเก็บขยะทุกที่ถังขยะด้วยนะคะ
จะไหวไปเยี่ยม โอ้ยเที่ยออกสนามไป เป็นเตะคอร์เนอร์ของ Black Smoke ครับผม Black Smoke โรงเรียน จะวางอยู่ที่บอล จะเป็นวิ่ง ลูกนี้ว่าไง ออก เรียบร้อยถูกต้องตี จะวาง เจ้าเพน เป็นมาที่เจ้าคุณรหัสมองยิง เรียบเข้าไม่เข้า
นี่พูดให้หน่อยนี่พูดท้ายหรอ
ฝั่งมองเพื่อน สองเข้าประตูไป โยนมาลูกนี้ให้ฝั่งตรงข้ามคืออะไรครับเนี่ย โยนมาตะวังมองมาที่เจ้าคุณทหารยิงอีกแล้ว มาที่เจ้าเกะโอ้โห จาน มาที่เจ้าวังครับผมลูกนี้ มองเพื่อน บอลขึ้นมา ส่งมาที่เจ้าคุณทหาร เก่งสู้ๆแต้มเชียร์อยู่ว้าว เจ้าคุณทหารโอ้โหยิงลูกนี้ โชว์ลูกเหนียวสองข้าง มาไงพี่สาวครับ บอลส่งให้เจ้าอันเจ้าจิ๊บเจ้าจิ๊บส่งมาลูกนี้ เด็กช้าง เฮียแล้วเสียง เด็กฉ๋องด๋องนำขึ้นมา 1-0 อาจารย์ลงโทษครับทำไมครับ ผลของการไม่ละหมาด เอา มานี่เจ้ากิบยกขึ้นมา เยี่ย
ฟาวครับ
เฮ้ยฟาวนี่หว่า
คาซูครับ
จังหวะอันตรายครับผม เรียกคุยเรียกคุยเรียกคุย
ไอ้ลูกคาสูงเสียแต้มมีอารมณ์
มาที่เจ้ากิบ มาที่เจ้าอันลูกนี้เจ้าเก้า
อันส่งให้ดาแพ้อีกแล้ว
เจ้าเก้า เป็นอีกแล้วมาที่ เปลี่ยนตัวมาครับ เจ้าหนึ่ง ปืนใหญ่ ยก
ยิงไปไหนครับนี่
นกพวกนี่นกพวก มาที่เจ้าสาย มองเพื่อน โอ้ยข้ามมาลูกนี้โอ้โห ระวังหัวระวังหัว
ไปต่อ
ส่งแรงไปครับผม มาที่เจ้าตา มาที่เจ้ากุทหาร มองเพื่อนลูกนี้บอกให้เพื่อนดันขึ้นไปครับ ที่เจ้าวังดึง
มองประตู
ยก ส่งมาได้เจ้าเกะว่าไงยกข้ามมาเจ้าอันเจ้าอันน้อยจัง
อัน
ยกขาสูง
ตะวันหนาไม่เบาเหรอ
เสียใจเลยลูกนี้ มาที่ มันจะเฉียบลูกนี้
หน้าต่างครับผม
กินเดอะวินโดว์
โอ้ประตูครับ
ตูเข้าเจ้ากุทหารบอกเพื่อนเอ้ยถอยหน่อยดิ เยี่ยแล้ว เฮียข้ามมาลูกนี้ โอ้บอกปล่อยผมเองพี่ มา ที่จะวังมอง แล้วก็มองไม่ส่ง มองอย่างเดียว
ได้จะคิด
แล้ว
ลงกับ
จะวัง โอ้โหเข้ม
ต่อหน้า
แหวกนอนเล่นบอลเฮียแล้วอะไรเนี่ย ไป เอา 2-1
เอาไป
เฮียแล้ว โอ้โห
เรียบร้อย
อัดกันแฮมเบอร์เกอร์
ตาม
ถอย59ถอย59โอ้ยหมดเว้ย